ยำหน่อไม้ทอดกรอบสูตรของแม่นะครับ
เราก็จะขูดแบบนี้นะคะ ขูดขูดขูดแบบนี้เลยนะคะ
อืม เมนูหน่อไม้เนี่ยหลายคนชอบแน่นอน
ค่ะ
เมนูยำเนี่ยมันง่ายๆเนาะ
ค่ะ
น่ากินไหมครับคุณผู้ชมนี่ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันตอนเช้าอีกเช่นเคยนะครับ
ค่ะ
ทุกเช้าตอนเที่ยงนะครับ เอ้ยพูดพูดยังไง
ไอ้
<laughs>
<laughs>
ทุกวันตอนเที่ยงนะครับ จะได้พบเจอคลิปของผมกับแม่นะครับ
ค่ะ
<laughs> ทุกเช้าตอนเที่ยง
จ้า พูดไปพูดมาพูดสลับไปแล้วนะคะท่านผู้ชม
อืม มีคุณผู้ชมภาคเหนือนะครับ บอกให้ผมอยากให้ผมพูดเหนือนะครับ แต่ก็ พอดีทำอาหารภาคกลางแล้วก็พูดกับแม่นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าพูดกับปู่นี่เดี๋ยวผมพูดเหนือให้ฟังนะครับ ถ้าวันไหนถ้าปู่มานะครับนานทีนะครับคุณผู้ชม อืม มาวันนี้นะครับ หน่อไม้นะครับคุณผู้ชม อันนี้แม่ต้มไว้แล้วเนาะ
ค่ะ ต้มไปแล้ว
อืม เป็นหน่อไม้แบบฉีกๆด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วอันนี้เอามาทำอะไรแม่
อันนี้เดี๋ยวยายจะมาขูดให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
อ๋อ
เพราะคุณ
อ๋อขูด
ค่ะ ขูดต้องขูดให้มันเป็นฝอยๆก่อนนะคะ
ๆอืม
นี่นะคะ หน่อไม้
หน่อไม้ครับ
วันนี้คุณยายจะทำ ยำหน่อไม้ทอดกรอบนะคะ
ยำหน่อไม้ทอดกรอบ
ค่ะ
โอ้ น่าสนใจครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ นี่หน่อไม้ของคุณยายนะคะ
เห็นพริกเผาอย่างเงี้ย น่าจะ ยำแบบยำผักบุ้งกรอบอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่นะคะ
อืม มีอะไรมั่งครับแม่มา
อันนี้แป้ง แป้งทอดกรอบนะคะ
ครับ
ห้าช้อนโต๊ะ อันนี้นมข้นสด นมจืดข้นสดนะคะ หกช้อนโต๊ะนะคะ
อืม
น้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลา สองสามช้อนโต๊ะนะคะ
ครับ
มีพริกแดงจินดากับเขียวนะคะ อย่างละสี่ อย่างละสองเม็ดนะคะ
อืม
แล้วก็มีหอมแดงสามหัวนะคะ จะมี
ถั่วป่น
ถั่วป่น หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีน้ำพริกเผาของเรานะคะ สองช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ
อืม
หมูบดของเรานะคะ สองขีดค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเย็นจัดนะคะ
อืม
นี่นะคะ แล้วก็จะมีมะนาวสองลูกนะคะ
อืม
คุณยายไปบีบมันสองลูกนะคะ
อืม แล้วก็หน่อไม้ของเราครับ
หน่อไม้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะ ซอยหน่อไม้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
ครับ
นี่นะคะ เราก็จะขูดแบบนี้นะคะ ขูดขูดขูดแบบนี้เลยนะคะ
อืม
อันนี้หน่อไม้ที่คุณยายไปหามานะคะ <laughs> คุณยายใส่ตู้เย็นไว้
อืม เนี่ย พ่อหลังบ้านเขาสตาร์ทเครื่องยนต์ตัดหญ้าครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเสียงดังเกินไปขออภัยด้วยนะครับ
<laughs> ขออภัยนะคะ นี่นะคะ อันไหนที่มันแข็งๆเราก็จะไปเอานะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
อืม ขูดเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัดหัวเท่านั้นเอง
ค่ะค่ะ
ก็จะได้เลยครับคุณผู้ชม
ถ้าเกิดเขาเขาไม่แก่ก็เอาได้หมดเลยนะคะ
โอ้
นี่นะคะ
มาแล้วครับ
โอ้โห
โอ้พัตเตอร์มา
อาหารอะไรครับ
ยายหั่นหน่อไม้ครับ
พัตเตอร์กินไหมหน่อไม้อ่ะ ไม่กิน
เตอร์กินเป็นไหมลูก
กินครับ
นี่นะคะ นี่ค่ะ
อืมทำเหมือนเดิมนี่เลยครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะ นี่อีกอันหนึ่ง ถ้ามันแข็งๆเราก็ตัดทิ้งนะคะ ถ้ามันไม่แข็งเราก็เอาได้หมด เนี่ยถ้าอย่างเนี้ยมันแข็งเราก็ไม่ต้องเอานะคะ
อืม
นี่นะคะ
อืม
นี่ค่ะ
เท่านี้ครับคุณผู้ชมได้ละ
เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ
หน่อไม้นะครับ เป็นหน่อไม้ต้มนะครับ
ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะเปิดแก๊สไว้ก่อนนะคะ
ครับ เปิดแก๊สแล้วครับผม แล้วก็ใส่น้ำมันเลยครับคุณผู้ชม
น้ำมันเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันไว้ให้มันร้อนก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณยายใส่น้ำมันไว้จะได้ร้อนนะคะ
ครับ
น้องกูนี้
นี่ค่ะ
ตัง
นี่นะ
นี่มาจัดการหน่อไม้ของเราครับ
ค่ะค่ะนี่นะคะ ยายจะใส่แป้งไปเลยนะคะ
นี่เป็นแป้งทอดกรอบนะแม่เนาะ
ค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ
อืม ดูพัตเตอร์ครับกินข้าวกับอะไรเนาะ
กินข้าวกับอะไรลูก
มาค่ะ นี่นะคะ คุณยายก็จะใส่
บักครับ
ใส่น้ำเย็นจัดนะคะ
น้ำเย็นจัดเลยครับ
โรสครับ
อืม
นี่ค่ะ
นี่เป็นแบบแป้งเปียกนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะ
ถุงมือเลยไหมแม่
อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะเอาอันเนี้ยใส่เลย
อ๋อ เราจะใช้ช้อนส้อมปั้นๆเลย
ช้อนส้อมยองใช่ใช่
อืม ทำง่ายๆนะครับคุณผู้ชม ทำง่ายๆแบบไม่ต้องเละด้วยนะครับ วันนี้เมนูหน่อไม้เนี่ยหลายคนชอบแน่นอน
ค่ะ
เนาะแม่เนาะ
ค่ะ นี่นะคะ
ก็คือผมอยากถามคนประเทศนอกนะครับว่าเขามีหน่อไม้พันธุ์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันคล้ายหน่อไม้บ้านเราบ้างหรืออะไรเนาะ
อืม
นอกดูคลิปเห็นเขาหักเปาะเปาะเปาะขึ้นมาไม่ได้เป็นกออ่ะ
บัมบักไป
อืม
ใช่
ยาบักบัก
อ่า
อ้าว
ทำบับปะยาแล้วนะคะท่านผู้ชม
บัมบักไปยาบักบัก
นี่ค่ะ
<laughs>
นี่นะคะ
วันไหนมีพัตเตอร์เสียงเจ้าเจ้าจะมาครับคุณผู้ชม แม่อย่าเอาลงเลยนะครับ
นี่นะคะ
นี่ ดูง่ายๆด้วยนะครับ ขยำแป้งนิดเดียวครับ
ค่ะ
กินเองเลยลูก
ไม่ต้องอะไรมาก
แต่ระวังหกใส่เสื้อนะ
อืม
มันจะไปเอา
ทอดหน่อไม้กันนะครับ
อาหารทุกอย่างนะคะ ถ้าเราสร้างสรรค์ถ้าเรานึกเมนูอะไรทำอะไรได้กันนะคะ อร่อยหมดทุกอย่างนะคะ ที่เราทำ
อืม
<laughs> นี่นะคะ บางทีหน้าหน่อไม้เยอะๆเราไม่รู้จะทำอะไร
อด
ก็ทำไปทั่ว
ถ้าใครถ้าใคร
อืม
ถ้าใครหกคนนั้นอดกินแน่
<laughs>
พัตเตอร์กินข้าวแล้วครับ วันนี้กินข้าวกับเลือด
คุณยายเอาไว้ รอบหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราทอดสองรอบ
ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้ เซฟตัวก่อนแล้วเราค่อยกลับนะคะ กลับด้าน
เริ่มเซ็ตตัวแล้วครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ เดี๋ยวยายดู นี่ค่ะ
นี่ถ้าเริ่มเซ็ตตัวนี่จะ
นี่ค่ะ
จะแซะๆได้แล้ว
ค่ะ นี่นะคะ
อืม แล้วก็พลิกด้านกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราทอดไปเรื่อยๆก่อนนะแม่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใช้สีสันประมาณไหนครับผม
สไปเดอร์แมน
อืม ดูพัตเตอร์ครับ
ฮะ
ช่วงนี้อารมณ์ดีนะครับ
มันดีมากๆค่ะ
อารมณ์ดีมาก
ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับคุณผู้ชม
ๆ ค่ะ
เห็ดไข่เหลือง
นี่ค่ะ
เห็ดไข่เหลือง
โอ้โห เห็ดไข่เหลืองนี่
ผ่านไปสักแป๊บนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
สีสันได้ประมาณนี้แล้วครับ
นะคะ นี่นะคะ คุณยายจะเอาแค่นี้นะคะ
อืม
ก่อนยายตัก
เดี๋ยวเราจะยำเท่านี้เลย
ตักขึ้นก่อนค่ะ
โอ้เครื่องตัดหญ้ามาใกล้แล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้
มันคืออะไรอ่ะ
การถ่ายทำของเราจะรอดไหมครับวันนี้
ถ้ามันคืออะไรอ่ะ
ถ้าเสียงดังเกินไปขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชม
ขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะ
นี่
ถ้ามันคืออะไรอ่ะป้ามันไม่ได้ใช่ไหม
หน่อไม้ครับ อืม
นี่นะคะ
นี่เราทอดชุดสองกันเลยครับ
ชุดสองเลยค่ะ
ทอดเหมือนเดิมเลยครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันเลยครับผม อืม
เราเราเราชอบกินไข่มันหินมากๆเลย
โอ้เราชอบกินไข่ในหินมากๆเลยเหรอคะ
เราจะขยำหมูเจอไข่ในหินได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้นะลูกเลอะนะลูก
เดี๋ยวจะเข้าไปไม่ได้นะลูก อันนี้คุณยายไม่ได้ทำไข่ในหินนะลูก
ไม่รอเรายังไม่ได้กินไข่ในหินเลย
พัตเตอร์ไปโรงเรียนแล้วครับ
อู้ขอกินหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เป็นไงลูก <laughs> ไปโรงเรียนแล้วครับ เด็กน้อยนะครับคุณผู้ชม นี่ชุดสองของเราครับน่าจะได้แล้วนะครับ
ค่ะ ใกล้จะได้แล้วนะคะ
อืม สีเท่ากันแล้วนะครับ ตอนนี้
ค่ะ
เรียบร้อย นี่ตอนจบแม่ก็
เร่งไฟ
เร่งไฟแรงเพื่อไล่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
อืม ดูสีสันนะครับ อื้อหือ หน่อไม้ทอดเลยครับวันนี้
นี่ยายเบาแก๊สไว้นะคะ นี่นะคะ คุณยายก็จะเอาหมูใส่ค่ะ นี่นะคะจะมาทำน้ำยำกันนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
หมูกับ
เอานม
นมข้นจืด
ค่ะ ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ
อืม แล้วก็เราก็เรียนรวนหมูกันเลยครับ
ค่ะ
บอกก่อนนะครับคุณผู้ชมเมนูนี้ผมยังไม่เคยกินของแม่นะครับ เป็นเมนูที่บางทีเราก็คิดทำนู่นทำนี่นะครับ
<laughs> ค่ะ บางทีก็คิดออกมาก็ทำเลยนะคะ เพราะมันมีของอยู่แล้วค่ะ
อืม
เพราะส่วนมากของคุณยายจะมีหมูมี หน่อไม้มีพวกนมอะไรเนี่ยใส่ในตู้เย็นนะคุณยายก็มีอะไรก็หยิบหยิบออกมาทำเลยนะคะ
อืม
นึกขึ้นมาได้ก็
อืม
<laughs> เช้านี้จะกินอะไรดีนะ พอนึกขึ้นมาได้เช้ามาก็จัดการเลยค่ะคุณยายอ่ะ
อืม
นี่นะคะ คุณยายก็จะใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ ค่อยๆคนไป
อืม ไฟแบบไฟอ่อนเลยครับ
ค่ะ นี่นะคะ
คนไปจนกว่าหมูจะสุกนะครับ
หมู ค่ะนะคะ หมูของคุณยายสุกแล้วนะคะ มาค่ะ
อืมรวนจนสุกแล้วครับ
ยายก็จะปิด ค่ะยายปิดแก๊สแล้วนะคะ มาค่ะ
อ๋อ ใช้แก๊สในการรวนหมูเท่านั้นเองครับ
ค่ะ มาค่ะ เราจะมาปรุงกันเลยนะคะ ทีนี้ นี่ค่ะ
พริกเผาครับ
พริกเผานะคะ
อืม ยำสดๆข้นๆนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ น้ำตาลนะคะ
ตาลมะพร้าวครับ
น้ำปลานะคะ
อืม
เดี๋ยวน้ำปลาเราใส่ไปนิดหน่อยก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ เดี๋ยวเผื่อมันจะเค็มเกิน เดี๋ยวเราทำไปชิมไปได้เลยนะคะ นี่นะคะ
อืม
มะนาวนะคะ
ตรงนี้ผมหอมของทอดข้างๆมากเลยครับ
อ่า มะนาวเราใส่ไปสามช้อนก่อนนะคะท่านผู้ชม
<laughs> อืม แล้วก็รวนๆเลยครับ
ค่ะ
เมนูยำเนี่ยมันง่ายๆเนาะ
ค่ะ
จับนั่นจับนี่มาใส่กลายเป็นยำแล้วครับ
ง่ายๆแล้วก็ ค่ะ อร่อยด้วยนะคะ แซ่บๆเลยนะคะ
อืม
แต่เดี๋ยววันนี้คุณยายจะไม่ราดนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะกินเดี๋ยวมันจะนิ่มนะคะ ตอนนี้เวลาเราจะกินแล้วเราก็ค่อยราดนะคะจะอร่อยได้รสชาติ
อืม อ๋อ ตักแล้วราดในจาน
มันจะนิ่มเกินไปกว่าเราจะกินนะคะ
อืม
นี่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะชิมนิดนึงนะคะ ว่าเปรี้ยวเค็มไหมนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ชิมหน่อยครับ ขาดอะไรไหม
เดี๋ยวเอาน้ำปลานิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเรากิน กินกับหน่อไม้แล้ว มันจะจืดเกินไป
อืม นี่ครับคุณผู้ชมเวลาทำไปชิมไปนะครับ
อืม นี่นะคะ พอนะคะ
เพิ่มเพิ่มเปรี้ยวให้แม่กุ้งหน่อย
ค่ะอืม
แม่กุ้งชอบเปรี้ยวครับ
นี่นะคะ พริกสดนะคะ
<laughs> พริกสดครับ
หอมแดงค่ะ
ลงได้เลยครับผม
ค่ะ
นี่ น้ำยำของเราครับ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ถั่วคั่วนะครับ
ค่ะ
ถั่วป่นอืม
เดี๋ยวเรา โรยข้างบนก็ได้ค่ะถั่วป่น
อืม
นี่นะคะ ยำเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ
เรียบร้อยครับ ครับลงถ้วยกันเลยครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ ใหญ่ ลงเลยนี่ค่ะ
อืม น้ำยำคล้ายๆยำผักบุ้งกรอบนะแม่
ค่ะ นี่นะคะ
คล้ายกันมากเลยครับ อืม โอ้โห
นี่นะคะ
อืม แล้วก็หน่อไม้ของเรานะครับคุณผู้ชมนี่
เดี๋ยวรอแป๊บเอาผักที่สวนเรา
อันนี้ดูใบกล้วยนะครับคุณผู้ชมอันนี้เดี๋ยวตัดทำขนมนะครับ <laughs> ใบกล้วยยาวๆเลยครับ
นี่ค่ะคุณยายมาเอาผักชี
ผักชีจาก ที่เราอนุบาลกันเองครับ อืม น่ากินไหมครับคุณผู้ชมนี่ แม่ละเมียดจัดด้วยนะครับวันนี้ดู เป็นคนทำกับข้าวด้วยใจของแท้เลยครับคุณผู้ชม
<laughs> นี่ค่ะ
อืมทำให้กิน เช้าสายบ่ายค่ำเลยครับ
<laughs> มาค่ะนี่นะคะ
แล้วก็หน่อไม้ของเราครับ
นี่ค่ะ
โอ้โห ดูท่าเข้ากันนะครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ยำหน่อไม้ทอดกรอบสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะคุณยาย
โอ้ย
ชิมหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวคุณยายชิมเปล่าๆกันนะคะ
อืมหน่อไม้ของเราครับ หน่อไม้ต้มด้วยนะครับคุณผู้ชม
อืมกรอบ กรอบมากเลยแล้วก็ หอมหวาน หวานหน่อไม้อยู่แล้วนะคะ
อืม
นี่นะคะ มาค่ะนี่นะคะคุณยายก็จะหยอดอย่างนี้เลยนะคะว้านี่ค่ะ
ผมกลืนน้ำลายครับ หยอดจิบกินอย่างนี้นะครับอืม
อืมอร่อย
น้ำยำเป็นไง
น้ำดำ หอมหอมเขาจะหอม อะไรนะถั่วคั่ว
อืม
ค่ะหอมมากแล้วก็จะมีกลิ่นน้ำมะนาวขึ้นมาหน่อยๆ
พริกเผาอะไรอีกเนาะ
ค่ะ
อื้อหือ
ครบรสเลยค่ะหอมอร่อย
นี่ครับคุณผู้ชม น่ากิน ผมนี่น้ำลายสอตามเลยครับตอนนี้แล้วก็เป็นหน่อไม้ทอดด้วยนะครับ
นะคะ <laughs> หอมแล้วก็กรอบด้วยอร่อย
มาชิมกันเลยครับ
ค่ะ
มาครับคุณผู้ชมยำหน่อไม้ทอดกรอบโอ้โห
อร่อยมากค่ะ
น่าชิมมากเลยครับนี่ครับ
ลูกชอบกรอบๆนะคะนี่ค่ะข้างนอกเขาจะกรอบข้างในเขาจะนิ่มนะคะ
อืม
นี่นะคะ อร่อยมาก
อืมอืมหวานหน่อไม้เนาะ
ใช่ใช่หวานหน่อไม้
อร่อยมากครับอืมแค่หน่อไม้อร่อยแล้ว อืม หน่อไม้บ้านเรานี่ อร่อยจริง
อืม
ไปหามาเองนะครับ
เนี่ยค่ะหาเองนะคะ ไว้เดี๋ยว แม่กุ้งว่างก็จะชวนลูกเข้าป่าหาหน่อไม้อีกนะคะ
อืม
เก็บไว้กินได้ค่ะนานๆเลย อันนี้คุณยายใส่ตู้เย็นไว้นะคะต้ม
อืม รอบหน้าไปกับผม
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ชม
ใช่ได้ได้
แม้ไม่ค่อยมีเวลานะครับเดี๋ยว <coughs> หาเวลาสักวันหนึ่ง
ค่ะ
อืมกินกับน้ำยำมาเข้ากันมากครับคุณผู้ชม
อร่อย แม่ก็ยังพอเคี้ยวได้มันกรอบ
อืมเปรี้ยวๆอืมเราชอบหน่อไม้มาก
น้ำดำก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆสามรสอะ
อืม
เนาะ อร่อย
อร่อยจริงครับเนี่ยอืม หน่อไม้ทอดกรอบ อืมครับคำโตๆเลยครับอืม
อืมอร่อยมาก
อื้อหือ
อืม
อร่อย
อร่อย <laughs> ลูกบอกอร่อยนะคะ
น้ำยำจะคล้ายๆกับยำผักบุ้งกรอบมาแหละเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เหมือนกันเลย
อืม อืม อืม
<laughs> ลูกอร่อยใหญ่เลยนะคะ
อืม อร่อยน้ำยำครับคุณผู้ชม
เนี่ยคุณยายนึกอยู่ว่ามีหน่อไม้เลยตู้เย็นจะทำอะไรกินดีน่านึกไปนึกมา ทอดหน่อไม้ก็แล้วกัน
อืม
ของมีอยู่แล้ว
ลองไปทำกันดูได้นะครับ
ค่ะ
ของหาไม่ยาก หน่อไม้แถวตลาดที่เขาต้มมาแล้ว
ก็ได้ค่ะ
อืม
ถ้าเราไม่มีหน่อไม้เองเราก็
อืม
หาซื้อตามตลาดก็ได้นะคะ เอามา
แล้ว
ขูดขูดขูดแบบที่ยายบอกนะคะ
แล้วเครื่องปรุงน้ำยำก็หาได้ทั่วไปพื้นๆนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ไม่มีอะไรมากถ้าท่านผู้ชมไม่มีหมูสับท่านผู้ชมเอาเนื้อไก่ก็ได้นะคะ
อืม
ถ้าเนื้อไก่ก็จะอร่อยแบบหนึ่ง
ไก่บด อืม
จะนิ่มอีกแบบหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าแม่ทำอาหารอะไรเงี้ยครับคุณผู้ชม บางทีนึกกันตอนกลางคืนแม่ก็
ค่ะ
เออ ลองทำแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างงี้
เออ บางทีก็จะถามลูกว่าหนูจะกินอะไรดีลูกอ่าแม่ทำแบบนี้กินกันไหมอะไรอย่างนี้นะคะก็จะปรึกษากับลูกนะคะเช้ามาก็จะทำให้ลูกกินกัน
อืม แต่บางเมนูครับ แม่ก็ไม่บอกล่วงหน้าครับ เพราะว่าบางทีก็เก็บไว้นะครับ
<laughs> คลิกทำเลยค่ะทำตอนเช้าบอกลูกทีเดียวเลยนะคะ
อืม อร่อยดีครับคุณผู้ชมวันนี้ลองไปทำกันดูนะครับ
ค่ะ ค่ะง่ายๆนะคะ
นี่ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
อร่อยชื่นใจ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้ยำหน่อไม้ทอดกรอบแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่ดูโฆษณาให้ผมกับแม่จนจบนะครับ เป็นการสนับสนุนช่องโดยตรงเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ